เป็นเมนูเด็ดของจีนแคะเป็นเคาหยกเอาไปตุ๋นกับผักกาดตากแห้ง อันนี้ก็เป็นผัดเกี๊ยมฉ่ายกับหัวกระเพาะนะฮะกระเพาะนี่มันจะกรอบที่เขาเรียกโตเจียมกันนะครับในภาษาแต้จิ๋วและอาหารที่เนี่ยเป็นอาหารแคะที่ว่าเรียกว่าสุดยอดจริงๆอีกร้านนึงอะฮะ ครับวันนี้ก็เป็นวันว่างๆอีกวันหนึ่งลุงว่าจะเข้าไปเยาวราชแล้วมันมีร้านจีนแคะอาหารจีนแคะอยู่ร้านหนึ่งร้านเนี่ยเขาว่าเด็ดเหมือนกันดูกันว่าลุงจะไปเนี่ยร้านชื่ออะไรอยู่ตรงไหนแต่อยู่แถวในเยาวราชนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะไปไปกันเลย ในที่สุดลุงก็มาถึงร้านนะเป็นร้านจีนแคะชื่อร้านเปี้ยงกี่นะฮะหาไม่ยากนะฮะในนี้มีที่จอดรถข้างหน้าเราตรงข้ามนี่คือโรงแรมแกรนด์ไชน่าแล้วตรงข้ามแกรนด์ไชน่าเลย เป็นซอยครับเป็นซอยวัดนี่ฮะ กุศลสมาคาร เราจอดรถในโรงแรมหรือเข้ามาจอดในซอยนี้ได้ฮะเข้าไปข้างในเลยเป็นวัดนะฮะนี่ฮะ เข้ามานิดเดียวประมาณสักยี่สิบเมตรแล้วเอารถเข้าไปจอดข้างในเข้ามาตามนี้เลยอย่างที่บอกร้านจะอยู่อย่างเงี้ยเข้ามาในซอยเล็กๆข้างวัดคงหากันไม่ยากนะฮะจอดรถไปที่เรียบร้อยก็เข้ามาได้เลยเนี่ยเปี้ยงกี่ภัตตาคารนะฮะ นี่ก็คืออาม่ารุ่นแรกเลยนะฮะของร้านเปี้ยงกี่นี่นะฮะตอนนี้อาม่าเขาก็คุยไม่สะดวกเดี๋ยวก็คุยกับลูกสาวอาม่าแล้วกันครับ
อ่า อ่าอ่า
ในที่สุดเราก็มาร้านแคระอีกร้านหนึ่งที่อยู่ในเยาวราชเองคือร้าน เปี้ยงกี่โภชนานะฮะอันนี้ลุงกินมาก็นานพอควรนะอันนี้ร้านจริงๆเลยนะรุ่นอาม่าเนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วครับ
ค่ะ สี่สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สมัยก่อนผมมานะผมยังจำได้ผมมาซื้อข้าวหมากเป็นขวด
อ๋อค่ะ
เป็นน้ำเหล้าเหล้าหมาก
เหล้าเหล้าค่ะเหล้าเข้าหมากค่ะใช่ใช่ค่ะ
เหล้าข้าวหมากเอาไปทำกับข้าวต้องอธิบายสักนิดนะอาหารแคระเนี่ยส่วนมากเครื่องปรุงหลักจะเป็นข้าวหมากสีแดงและจะใส่แทบทุกอย่างในตัวอาหารแคะและอาหารที่เนี่ยเป็นอาหารแคะที่ว่าสุดยอดจริงๆอีกร้านนึงอะฮะเพราะในตำนานในกรุงเทพร้านอาหารแคะมีเหลือไม่กี่ร้านและนี่คือรุ่นที่สองนะฮะลงมือเองทำเองทุกอย่างอยากให้สักนิดนึงคือโทรมาจองหน่อยหนึ่งนะถ้ามากันเนี้ยร้านอาหารนี้นะก็เคยเข้าถวายเป็นการส่วนพระองค์กับสมเด็จพระเทพครับเนี่ยเป็นเมนูที่ท่านเสวยนะฮะตามนี้เลยครับ
ข้าวหมาก ใช่ค่ะ ค่ะค่ะ
พอดีเรามาเช้าหน่อยก็เขากำลังห่อฟองเต้าหู้ทอดกันพอดีนะครับ
ส่วนอาหารก็ตามนี้แหละเป็นฟองเต้าหู้ยัดไส้กุ้งเต้าหู้ยัดไส้หมูนึ่งขาดไม่ได้เลยนะก็คือลูกชิ้นไช้เท้านะฮะก็สั่งนะฮะเต้าหู้ยัดไส้หมูน้ำแดงนะครับอันนี้เป็นของแคะที่มาต้องสั่งนี่ก็เป็นเส้นหมี่ผัดข้าวหมากนะฮะกระเพาะหมูกรอบผัดเกี๊ยมฉ่ายอันนี้ลูกชิ้นปลากรายนึ่งทางร้านตีเองทำเองนะครับลุงก็ได้สั่งอีกอย่างลองดูเป็นแพะตุ๋นนะฮะ
อาหารจานแรกออกมาแล้วฮะอันนี้ซึ่งทุกคนมาบอกเลยว่าต้องสั่งครับ เป็นความบางกรอบเลยนะฮะ นี่ครับน่ากินเลยครับ ใส่หม้อร้อนมาเป็นสไตล์แคะเป็นเต้าหู้ยัดไส้หมูน้ำแดงครับ
พริกนี่ก็อาม่ามันกินสอนให้นะ พริกเนี่ย
เต้าหู้สด
อร่อยไหม
ฉ่ำพริกเผ็ดจัดจ้านนะอันนี้ยอมรับพริกรสจัดจ้านครับ
คนที่มาขอซื้ออะไรอะไรเขาไม่ได้
จานนี้ก็ต้อง ลองดูแนะนำนะเป็นลูกชิ้นปลากายที่เอาปลาหมึกไปผสมด้วยนะฮะ แล้วเขาบอกว่าเอาปลาหมึกเนี่ยไปคั่วก่อนแล้วมาผสมรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวเทตัว ลูกชิ้นเด้งดึงดีเลยแล้วก็มีกลิ่นของปลาหมึกที่คั่วแทรกอยู่ในตัวลูกชิ้นปลากายเนี่ยรสชาติโอเคครับอีกจานหนึ่งเป็นอาหารจีนแคะที่เป็นอาหารประจำของจีนแคะเลยคือเป็นเส้นหมี่ผัดกับข้าวหมากสีแดงนะฮะ ส่วนอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นหัวผักกาดร้านนี้ไม่ต้องสั่งจองล่วงหน้าฮะมาที่ร้านสั่งได้เลย คือที่นี่ทำใหม่ๆ <coughs> ร้อนๆขึ้นจากกับเป็นนึ่งมาเลยก็เป็นไชเท้าที่ขูดฝอยปั้นเป็นก้อนถือว่าโอเคครับอันนี้ก็เป็นผัดเกี๊ยมฉ่ายกับหัวกระเพาะนะฮะกระเพาะนี่มันจะกรอบส่วนมากจะเป็นกระเพาะกรอบตรงส่วนหัวกระเพาะที่เขาเรียกโตเจียมกันนะครับในภาษาแต้จิ๋ว มันยุ่ยๆกับกรอบนะฮะไม่เหนียวทานเข้าไปแล้วกรอบทานกับถัดมากับเกี๊ยมฉ่ายถือว่าอร่อยครับ อันนี้ก็เป็นแพะตุ๋นนะฮะ ถือว่าก็เป็นเมนูเด็ดอีกเมนูหนึ่ง ถ้ากินแพะไม่มีกลิ่นสาบแพะมันก็ไม่ใช่แพะนะก็ถือว่าโอเคครับแต่ไม่ได้สาบแรงมากถือว่าอร่อยกลมกล่อมครับเป็นเมนูเด็ดของจีนแคะเป็นเคาหยก ก็เป็นหมูสามชั้นเอาไปตุ๋นกับผักกาดตากแห้งก็สูตรไทยสูตรมันครับเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคครับหอมเครื่องยาจีนจัดจ้านฮะไม่ชืดจืดถือว่าเป็นเมนูที่อร่อยเป็นเมนูต้นตำรับของจีนแคะอีกเมนูนึงครับ แฟนเพจหลายท่านอยากรู้ว่าลุงกินเท่าไหร่นี่ครับคือราคาที่ลุงให้เขาจดลงมาให้แล้วนะฮะเนี่ยเมนูอาหารที่ลุงกินวันนี้ครับมากันได้เลยเปี้ยงกี่นะฮะ มื้อนี้ลุงก็พามากินอาหารจีนแคะเสร็จไปอีกหนึ่งมื้อก็เป็นหนึ่งในตำนานที่ลุงทานมานานแล้วครับร้านนี้เปี้ยงกี่ครับแล้วเดี๋ยวลองดูว่าทริปต่อไปลุงกินอะไรยังไงตามไปดูกันได้นะครับ